สวัสดีครับนะครับเจอกันกับ OverclockZone TV นะครับผมวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของการ Unboxing กันอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่วันนี้จะพิเศษไปจากทุกๆ ครั้งเล็กน้อยที่เราเคย Unboxing นะครับเพราะว่าวันนี้ตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับผมหรือว่าตรงกับคริสตศักราช สองพันสิบสอง ซึ่งวันนี้จะเป็นวันเปิดตัวอย่างเป็นทางการของ GraphicCards หรือว่าเอาการ์ดจอแล้วกันครับภาษาไทยการ์ดจออีกตัวหนึ่งอีกโมเดลหนึ่งจากทาง AMD นะครับหลังจากเมื่อวันที่ เก้า มกราที่ผ่านมานะครับเมื่อช่วงต้นปี หรือว่าเอาถ้าเกิดเมืองนอกเปิดตัวกันจริงๆเขาเปิดในช่วงสิ้นปี แต่บ้านเราหรือว่าอย่างเป็นทางการทั่วโลกที่เขา ship การ์ดออกมานะครับกับการ์ด AMD Radeon HD เจ็ดพันเก้าร้อย Series นะครับตัวแรกที่ออกมาให้เราได้ยลโฉมกันก็คือ เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ นะครับที่เปิดตัวกันในวันที่ เก้า มกราคมที่ผ่านมา แล้วก็ให้หลังมาเกือบๆหนึ่งเดือนนะครับผ่านมา ยี่สิบ กว่าวัน วันนี้เราจะได้มาเจอกันกับ GraphicCards ในโมเดล HD เจ็ดเก้าห้าศูนย์ จากทาง AMD นะครับ สำหรับความแตกต่างต่างๆ ในส่วนของ detail รายละเอียดข้อมูลทางเทคนิคนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งตอนนี้เราเอาเป็นว่าเรามาดูรูปร่างหน้าตาของการ์ดตัวแรกที่เราได้รับมาก่อนแล้วกันนะครับ เรามาเปิดกล่องกันเลยนะครับ สำหรับตัวแรกนะครับกับ AMD Radeon HD เจ็ดเก้าห้าศูนย์ ที่เราได้รับมาวันนี้นะครับ เป็นการ์ดจากทาง ASUS นะครับในโมเดล HD เจ็ดเก้าห้าศูนย์ DirectCU ทู Top นะครับผม ซึ่งก็น่าเสียดายนิดนึงตรงที่ว่าเราไม่ได้มาเป็นในการ์ด reference หลายๆคนอาจจะอยากเห็นการ์ด reference นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดพูดถึง DirectCU Top นะครับหรือว่า DirectCU นะครับเห็นคุณโดยตรงนะครับ DirectCU นะครับเราเห็นคุณโดยตรง จากทาง ASUS ตัวนี้หลายๆคนก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตานะครับกับรูปร่างของชุด cooler หรือว่าชุดระบายความร้อนของมัน แต่ เอาเป็นว่าแม้ไม่เป็นตัว reference จากทาง AMD เรามาดูกันนะครับว่าหน้าตาของ DirectCU ที่มาพร้อมกับชิป เจ็ดเก้าห้าศูนย์ จากทาง AMD นั้นจะเป็นยังไงนะครับ เอาเริ่มต้นที่ตัวกล่อง ลวดลายนะครับ สีสันคุ้นหน้าคุ้นตากันแน่นอนสำหรับสาวก ASUS นะครับแต่ ASUS ยังคงไม่มีการเปลี่ยนมาสคอตบนหน้าแพ็กเกจแต่อย่างใดนะครับ ยังใช้อัศวินขี่ม้าพยศนะครับ เหมือนเดิมสำหรับการ์ดจากทาง AMD นะครับ มีรายละเอียดระบุมานะครับว่า DirectCU ทู นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Cooler นะครับบอกว่าเย็นกว่า Sink Reference หรือว่า sink มาตรฐานลงไปถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ตรงนี้ก็มีเมื่อเป็น top นะครับซีรีส์ top จากทาง ASUS น่าจะคุ้นเคยกันว่ามันจะเป็นการ์ดที่จะต้องมีการ Overclock มาจากโรงงานของทาง ASUS นะครับ ตรงนี้ ASUS ให้ความเร็วมาที่ เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ ส่วนความเร็วมาตรฐานจากทาง AMD เป็นเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็สามกิกะไบต์ จี ดี ดี อาร์ ห้า ซึ่งก็เท่ากันกับ AMD Radeon HD เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ นะครับ แล้วก็ พี ซี ไอ Express สามจุดศูนย์ ตามมาตรฐาน จากนั้นก็มี จี พี ยู Tweaker นะครับ หรือว่า Tweak Tweak นะครับ จี พี ยู Tweak จี พี ยู Tweak ตัวนี้ก็เป็นซอฟต์แวร์สำหรับการ Overclock ตัวการ์ดนะครับ และแน่นอนว่า จี พี ยู ทู เอ็กซ์ ตัวนี้ถ้าเกิดการ์ดตัวนี้อ่าหมายถึงว่าถ้าการ์ดตัวนี้รองรับ จี พี ยู ทู เอ็กซ์ มันก็จะสามารถเพิ่มไฟให้กับตัวการ์ดได้นะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ ด้านหลังของแพ็กเกจนะครับก็มีเหมือนเดิมนะครับบอกว่าในส่วนของชุดความร้อนแล้วก็สามจิกแรม พูดถึงในส่วนของพอร์ตเชื่อมต่อนะครับว่ามีมาตรฐานอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันจากตัวการ์ดดีกว่านะครับจะเปิดกล่องกันเลยครับ จาก ตัวหน้าตาแพ็กเกจภายนอกครับข้างในก็จะมีกล่องอีกชั้นหนึ่งเป็นกล่องกระดาษสีดำๆด้านๆนะครับพร้อมตัวหนังสือ ASUS สีทองอยู่ตรงกลางกึ่งกลางนะครับ เปิดขึ้นมานะครับภายในก็จะเจอฟองน้ำกันกระแทกแล้วก็มีซอง ASUS สีดำนะครับภายในก็จะมีอุปกรณ์ bundle เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าคืออะไร แล้วก็เอาตัวนี้ออกไปก่อนนะครับนี่มีตัวการ์ดนะครับทั้งหมดในกล่องก็จะมีตัวการ์ดหนึ่งตัวนะครับอยู่ในถุงป้องกันไฟฟ้าสถิตส่วนไอซองดำๆเมื่อกี้นะครับก็เป็น แผ่น ซี ดี driver นะครับหรืออาจจะเป็น ดี วี ดี driver พร้อมกับ คู่มือการใช้งานนะครับผม แล้วก็มี Crossfire Bit นะครับ หนึ่งตัว ตรงนี้จะเป็น นะครับสายแปลงจาก Molex สี่ pin เป็น พี ซี ไอ Express หก pin นะครับ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นสายแปลงจาก หก pin สู่ หก pin อ่าไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ว่าทำไมถึงเป็น หก pin สู่ หก pin เดี๋ยวว่ากันนะครับ และสุดท้ายนะชิ้นสุดท้าย ชิ้นสุดท้ายกับตัวแปลงสายแปลงนะครับ Mini DisplayPort สู่ ดี วี ไอ ในแบบ ดิจิตอลนะครับ ดี วี ไอ ไอ อย่างเดียวอ๋อไม่ใช่ I นะครับ ดี วี ไอ ดี เท่านั้นนะครับผมอุปกรณ์ bundle ก็มีเท่านี้นะครับอย่างอื่นก็ หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันที่รายละเอียดของตัวการ์ดกันต่อเลยนะครับ นี่ครับสำหรับตัวการ์ดนะครับผม เอานะครับ หน้าตาของตัวการ์ดนะครับในซีรีส์ DirectCU หลายๆคนก็คงจะ เห็นหน้าเห็นตาของมันมาพอสมควรแล้วนะครับเพราะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรก กับการใช้ DirectCU นะครับส่วน DirectCU ตรงนี้ก็เป็นชื่อของเทคโนโลยีในส่วนของการระบายความร้อนนะครับเกี่ยวกับตัวหน้าสัมผัสของ Heat Pipe ที่ตัว Heat Pipe จะสัมผัสกับ จี พี ยู Core โดยตรงนะครับนั่นเป็นที่มาของคำว่า DirectCU นะครับ ก็จะมีเอาง่ายๆนะครับหน้าตาก็เป็นพัดลมสองตัวนะครับพัดลมในขนาด เก้าสิบมิลลิเมตรนะครับผมตรงกลางก็มีลายสามเส้นคาดนะครับสีแดง ก็มีข้อความ DirectCU เล็กน้อยตัวสล็อตตัวสล็อตตัวตัวการ์ดก็จะมีการ มีพลาสติกปิดสล็อตมาให้นะครับป้องกันการโดนสัมผัสการมือสัมผัสนะครับทั้งในส่วนของ Crossfire Crossfire pin แล้วก็ พี ซี ไอ Express Slot รวมทั้งฝาปิดของพอร์ต ดี วี ไอ อ่ะมาดูตรงนี้เลยดีกว่านะครับ ในส่วนของ พอร์ตเชื่อมต่อนะครับพอร์ตเชื่อมต่อยังคงมาคล้ายๆเหมือนๆนะครับไม่ต้องคล้ายแล้วครับเหมือนเหมือนกับการ์ดมาตรฐาน ในโมเดล เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ ทุกประการนะครับ มีทั้งหมด สี่ พอร์ต โดยจะเป็น ดี วี ไอ นะครับ แบบ ดี วี ไอ ไอ นะครับผม หนึ่ง พอร์ต แล้วก็มี เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งจุดสี่ เอ นะครับ หนึ่ง พอร์ต แล้วก็ Mini Display Port จำนวน สอง พอร์ต การใช้งาน Eyefinity นะครับ ก็ได้ สี่ จอนะครับ ตามนั้น ส่วน พอร์ตจ่ายไฟเลี้ยงนะครับ ส่วนนี้หลายๆคนก็น่าจะสนใจกันนะครับ จ่ายไฟเลี้ยงสำหรับ เจ็ดเก้าห้าศูนย์ ตัวนี้จะใช้ในแบบ พี ซี ไอ Express หก pin จำนวน สอง ชุดนะครับ แตกต่างจาก เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ ที่จะใช้ แปด pin บวก หก pin นะครับ แต่ถ้าดูจาก พี ซี บี นะครับ จะเห็นว่า พี ซี บี สามารถใช้ แปด pin บวก หก pin ได้นะครับ ตรงนี้เป็นมีการออกแบบเผื่อไว้แล้วนะครับ ออขอดูมีอะไรอีกบ้างครับน่าสนใจ จุดที่น่าสนใจก็ ครับ ในส่วนของ Crossfire Pin นะครับ Crossfire Pin ก็มี สอง ชุดนะครับ เหมือนกับซีรีส์ใหญ่ เหมือนกับตัวพี่นะครับ เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ ก็แสดงว่ารองรับ Crossfire ได้สูงสุดในการ์ด สี่ ใบนะครับ หรือว่า สี่ จี พี ยู Quad Crossfire นะครับ และสิ่งที่ยังมีมาให้นะครับก็คือตัวเล็กๆ สวิตช์เล็กๆ ตรงนี้นะครับ แสดงว่า เจ็ดเก้าห้าศูนย์ ก็ยังคงมาในแบบ Dual BIOS นะครับผม อ่าก็มี BIOS ให้เลือกใช้ สอง ตัว ตัวหมายเลขหมายเลขหนึ่งนะครับ จะเป็น Main BIOS ที่เราสามารถแฟลชทับหรือว่าแก้ไขได้ ส่วน หมายเลขสองจะเป็น Backup BIOS ที่เราไม่สามารถแฟลชทับหรือว่าเข้าไปแก้ไขอะไรมันได้นะครับ เอาละในตรงนี้เราพูดถึงหน้าตาคร่าวๆของ เจ็ดเก้าห้าศูนย์ นะครับ คราวนี้เรามาดูถึงความแตกต่างสักนิดนึงหลายๆคนคงจะสงสัยนะครับแล้วอยากทราบว่าในส่วนของความแตกต่างระหว่าง เจ็ดเก้าห้าศูนย์ ที่จะมีการเปิดตัวในวันแรกในวันนี้นะครับผมจะมีความแตกต่างอย่างไรบ้างจากรุ่นพี่ของตัวเองนะครับ ในส่วนของในโมเดล เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ นะครับ จุดแรกนะครับเอาจุดใหญ่ๆเลยนะครับ จุดใหญ่ๆเลยคือในส่วนของ จี พี ยู จี พี ยู ยังคงเป็น รหัสตาฮิติเหมือนกันนะครับ หรือว่าเป็นเขาเรียกว่าในซีรีส์ของ Southern Island ก็คือหมู่เกาะทางใต้นะครับ ชื่อโค้ดของตัว จี พี ยู คือตาฮิติ ถ้าเกิดเราเอามันแบบลึกๆนะครับ เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ จะเป็นตาฮิติ เอ็กซ์ ที นะครับ ส่วน เจ็ดเก้าห้าศูนย์ ก็จะเป็นตาฮิติ Pro โดยความแตกต่างของชิปนะครับ ชิปเป็นชิปตัวเดียวกัน แต่โดนปิด Shader Unit ลงมานะครับ โดยที่ ตัวพี่ เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ นะครับ จะมี Shader ทั้งหมดที่ สองพันสี่สิบแปด unit นะครับ หรือว่า สองพันสี่สิบแปด Unified Shader นะครับ แต่ เจ็ดเก้าห้าศูนย์ จะโดนปิดลงไปให้เหลือเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง Unified Shader นะครับ หรือว่าเอาง่ายๆก็คือถ้าคนที่เข้าใจในส่วนของศัพท์เทคนิคบ้าง ก็เหมือนกับว่าโดนปิดไปทั้งหมด สี่ ROP นะครับ เพราะว่า เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ จะมี ROP ทั้งหมด สามสิบสอง ROP นะครับ แต่ตัวชิปยังเป็นตัวเดียวกัน ยังไม่ยังไม่ชัดเจนนะตอนนี้ว่าตัวชิปนั้นโดนปิดด้วย BIOS หรือว่าโดนปิดในทาง Hardware ถ้าเกิดโดนปิดทาง Hardware ก็คงจะหมดลุ้นในการ unlock นะครับ เหมือนกับซีรีส์ หกเก้าเจ็ดศูนย์ หกเก้าห้าศูนย์ unlock เป็น หกเก้าเจ็ดศูนย์ ก่อนหน้านี้นะครับ สาเหตุที่ผมบอกว่าตัวชิปยังเป็นตัวเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดเราเช็คจาก จี พี ยู แซด นะครับ จี พี ยู แซด หรือว่า จี พี ยู ซี จำนวนของทรานซิสเตอร์ที่อยู่ในชิปนะครับ ยังมีจำนวนเท่ากันกับ Tahiti เอ็กซ์ ที นะครับ คือ สี่พันสามร้อยสิบสาม ล้านตัวนะครับ million อีกจุดหนึ่งนะครับที่มีความแตกต่างก็คือนอกจากการโดนปิด shader ลงไปนะครับ ก็จะมีการลด clock ลดความเร็วในการทำงานนะครับสำหรับความเร็วมาตรฐานของ เจ็ดเก้าห้าศูนย์ ที่ AMD จะกำหนดมาให้กับการ์ด reference นะครับนะครับ ถ้าใครจำได้ เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ จะทำงานอยู่ที่ความเร็ว เก้าร้อยยี่สิบห้า เมกะเฮิรตซ์แต่ เจ็ดเก้าห้าศูนย์ จะทำงานที่ แปดร้อย แล้วก็ความเร็วของ แรม นะครับ แรมจะทำงานที่ความเร็ว ห้าพัน เมกะเฮิรตซ์นะครับ โดยจะน้อยกว่า เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ ลงมาอีก ห้าร้อย เมกะเฮิรตซ์เพราะว่าแรมของ เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ จะทำงานที่ ห้าพันห้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ส่วน ASUS DirectCU ตัวนี้เมื่อตามหลังด้วยรหัส TOP เมื่อกี้เราได้พูดไปแล้วว่าความเร็วการทำงาน ASUS กำหนดมาให้ที่ เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์หรือว่าเป็นการ Overclock มาให้จากโรงงานอีก หนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับ จะในส่วนของ แรม นะครับ แรม ก็ยังเป็น แรม จี ดี ดี อาร์ ห้า นะครับที่มี bus bandwidth สามร้อยแปดสิบสี่ บิตเหมือนเดิมเหมือนกับตัวใหญ่ทุกอย่างเลยนะครับจำนวนความจุนะครับก็สามกิกะไบต์เหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดในส่วนเทคโนโลยีหลักๆ เทคโนโลยีพื้นฐานนะครับที่เกี่ยวกับ เอช ดี เจ็ดพันเก้าร้อย Series นะครับทุกอย่างยังคงอยู่ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยี Infinity ทู นะครับแล้วก็ Zero Core Power นะครับที่เป็นทีเด็ดของทาง AMD ในยุค เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับที่เมื่อการ์ด เมื่อจอนะครับเมื่อจอปิดลงนะครับตัวการ์ดสามารถหยุดการทำงานได้ หรือว่าการ์ดไม่มีโหลดใดๆเลยนะครับ ก็จะมีพลังงานใช้ที่แบบการใช้พลังงานที่เกือบเข้าใกล้ศูนย์ซึ่งนั้นเป็นที่มาของที่ AMD เรียกว่า AMD Zero Power Core นะครับผม เดี๋ยว สักนิด อีกสักนิดแล้วกันนะครับ เกี่ยวกับรายละเอียดสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนน่าจะสงสัยกันนะครับ ในส่วนของ เจ็ดเก้าห้าศูนย์ นะครับ เราจะเอามาเปรียบเทียบกับ เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ เดี๋ยวเราเอามีตัวอย่างให้ดูนะครับ ตรงนี้เราจะเป็นการ์ด reference จากทาง AMD นะครับ ในโมเดล เจ็ดพัน อ่า เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ นะครับ เจ็ดพัน เจ็ดพันเก้า เจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ อ่า นะครับ ค่อนข้างสับสนนะครับ ถ้าพูดเป็นตัวเลขจำนวนพันๆนะครับ อ่า เรามาดู พี ซี บี นะครับ ตัว พี ซี บี นะครับ จะเป็น พี ซี บี คนละตัวกัน ตรงนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราอาจจะรู้สึกว่าหมดลุ้นนิดๆ เกี่ยวกับการ unlock แต่ก็ยังไม่แน่นะครับ เพราะว่า จี พี ยู ยังเป็นตัวเดียวกัน ยังเป็น Tahiti มีจำนวนทรานซิสเตอร์เท่าเดิมนะครับ จุดที่เราสังเกตได้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้ามองหน้าตานี้อาจจะมองไม่ชัดนะครับ ในดูเรามาดูในที่ความยาวของ พี ซี บี นะครับผม เห็นว่า พี ซี บี ของ เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ นะครับ จะยาวกว่า เจ็ดเก้าห้าศูนย์ เล็กน้อยนะครับผม ส่วนในเรื่องของไฟเลี้ยงนะครับ ไฟเลี้ยง เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ จะเป็น แปด pin บวก หก pin ที่เราได้บอกไปเมื่อกี้นะครับ แต่ เจ็ดเก้าห้าศูนย์ จะเป็น หก pin บวก หก pin นะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อจะเห็นว่านะครับก็เหมือนกันนะครับผมตรงนี้ ความแตกต่างเอาแบบใหญ่ๆก็คือเรื่องความหนาความหนาแล้วกันนะครับ DirectCU อย่างที่ทราบกันนะครับ DirectCU ค่อนข้างจะกินพื้นที่ในการติดตั้งที่จะใช้พื้นที่มากถึงสามสล็อตนะครับผมส่วนมาตรฐานตรงนี้ก็สองสล็อตแต่ถ้าเป็น เจ็ดเก้าห้าศูนย์ ในแบบมาตรฐานหน้าตาในการออกแบบนะครับจะออกมาคล้ายๆกันกับ เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ เพียงแต่จะย้ายพัดลมมาอยู่ตรงกลางนะครับผม การออกแบบก็ยังคงเป็นแถบแดงคล้ายๆอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับตัวการอ่านนิดนึงครับตรงนี้เกี่ยวกับเมื่อการ์ดหนาๆนะครับทาง ASUS ก็ได้มีการติดตั้ง บาร์กันบิดกันโค้งกันงอนะครับ ที่หลายๆคนอาจจะชอบกันเพราะว่าเวลาติดตั้งในเคสจริงๆมันจะได้ไม่แบบ พี ซี บี ไม่แอนนะครับผม และนี่ก็คือกับเรื่องราวของ ASUS Radeon เอช ดี เจ็ดเก้าห้าศูนย์ DirectCU ทู Top นะครับผม แล้วก็ส่วนบททดสอบของมันกับความแรงจะมีความแรงมากน้อยขนาดไหนเมื่อเทียบกับ เอช ดี เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ นะครับเมื่อ Core Clock ทำงานที่เกือบเกือบเท่ากันแต่ shader น้อยกว่าเล็กน้อยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นการ์ด reference เราอาจจะเห็นความแตกต่างชัดเจนกว่าตัว DirectCU เพราะว่า DirectCU มีการ overclock มาโดยที่การ์ด reference ทำงานเพียงที่ แปดร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับผมเอาเป็นว่าไปดูกันที่บททดสอบแล้วกันนะครับส่วนรายละเอียดตรงนี้ กับ ASUS เอช ดี เจ็ดเก้าห้าศูนย์ DirectCU Top ผมก็คงจะมีอะไรแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ ในส่วนของการ Unboxing วันนี้นะครับกับเนื้อหากับรายละเอียด detail เล็กๆน้อยๆของ เจ็ดเก้าห้าศูนย์ ก็คง มีเท่านี้แหละครับแล้วเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปแล้วกันนะครับสวัสดีครับ